กลับมาพบกับทีเด็ด step2day กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์บอลสเต็ปสามคู่นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรับทีเด็ดแม่นๆสามารถ add พวกเรามาได้ที่ step2day นะครับเราไปฟังบทวิเคราะห์จากน้องบูกันต่อเลยครับ เอ๊ะฮัจจะกลับมาพบกับน้องบูกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นการเจอกันระหว่าง Mainz พบ Hertha Berlin ในศึกบุนเดสลีกาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอย่างไมล์ศูนย์ห้ากันก่อนเลยนะคุณผู้ชมผลงานนี้ไปในทิศทางที่ดีนะยิ่งผลงานในช่วงหลังนี้ก็พาทีมเดินหน้าไล่ถลุงชาวบ้านจนคว้าชัยมาได้หลายเกมติดเลยล่ะวันนี้บอกเลยว่าชิวๆเจอทีมรองอย่างแฮท่าที่ผลงานและ skill อย่างเป็นรองแบบเนี้ยเกมนี้เนี่ยนะบูว่าเจ้าบ้านนี่เชือดคารัง และทางด้านการจัดทัพรับแข้งวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สาม สาม สอง สอง นะ มาที่ทีมเยือนอย่างแฮท่าเบอร์ลินนะเอาจริงๆเนี่ยใครเชียร์พี่แกอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ถอนตัวออกมาโดยเร็วไม่งั้นละมีสุดแน่เพราะว่าพวกพี่แกในตอนนี้ฟอร์มฝืดและก็จืดมากๆแถมยังไม่มีท่าทีว่าจะงัดฟอร์มดีๆออกมาได้เลยด้วยเกมนี้ดูแล้วสามแต้มคงอีกไกล ส่วนด้านการจัดทัพวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ฟันธงแล้วนะเกมนี้หน่องบูว่าอยู่หมายสบายใจความมั่นใจในเก้าเต็มสิบไปเลย มาที่คู่ที่สองของเราวันนี้นะเป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกเวลาตีหนึ่งสิบห้านาที มาที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์กันก่อนเลยนะคุณผู้ชมผลงานนี่ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะสำหรับช่วงนี้อาจจะมีปล่อยสามแต้มให้ทีมคู่แข่งไปบ้างแต่จากภาพรวมแล้วก็ทำได้แจ่มแจ๋วกว่าฝ่ายทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่เยอะเกมนี้เล่นในบ้านอีกดูแล้วนี่นะเจ้าบ้านยันสบายแน่นอนและทางด้านการจัดทัพวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มาที่ทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างนะผลงานในพุงลงเหวท่าเดียวเลยล่ะแพ้ติดแม่งเป็นแผงฟอร์มฝืดและก็โคตรหืดไม่ว่าจะทั้งเกมรับหรือว่าเกมรุกเลยนะเกมนี้เนี่ยนะบูว่าโอกาสเก็บศูนย์แต้มนี่มีสูงลิ่วเลยล่ะ และการจัดทัพวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ฟันธงนะเกมนี้หน่องบูว่าเชียร์สเปอร์ดูดีกว่าความมั่นใจนี่สิบเต็มสิบ และคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราวันนี้นะครับบาเลนเซียพบบาร์เซโลนาในศึกลาลิก้าสเปนเวลาตีสองตรงเป๊ะ มาที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมไอ้ยาผลงานช่วงนี้น่าเวทนาสุดๆไม่น่าอยู่รอดมาในตารางได้จนถึงป่านนี้เดินหน้าคว้าศูนย์แต้มสักเกือบทุกเกมนักเตะแต่ละคนนี้ก็เล่นไม่ค่อยจะออกวันนี้ต้องเปิดบ้านรับทีมฟอร์มดุอย่างบาซ่าอีกดูแล้วนี่นะเละคาบ้าน และทางด้านการจัดทัพวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง มาที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนากันบ้างนะคุณผู้ชมผลงานในสวนทางกับเจ้าบ้านแบบคนละทวีปเลยนะเพราะพวกพี่แกเนี่ยนะเดินหน้าไล่คว้าสามแต้มจากทีมคู่แข่งมาหลายเกมติดวันนี้ถึงแม้จะต้องออกไปเล่นนอกบ้านก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรเพราะว่าผลงานนอกบ้านของพวกพี่บาซ่านี่นะเขาก็จัดจ้านอยู่แล้ว ส่วนทางด้านการจัดทัพวันนี้นี่คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ฟันธงเกมนี้หน่องบูว่าบาซ่าซ่านอกบ้านความมั่นใจนี้เอาไปเลยสิบเต็มสิบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลสเต็ปในค่ำคืนนี้ของพวกเรา พี่ๆคนไหนสนใจรับทีเด็ดหรือว่าแนวทางดีๆนี่ add พวกเรามาได้เลยนะครับที่ step today บูพาบวกแน่นอนสำหรับวันนี้บูไปก่อนนะ สวัสดีครับ และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Step Today ด้วยนะครับ